อาชีพถ่านหยุดไม่ได้นะครับ <laughs> ตั้งแต่พ่อแต่แม่นะครับ ก็ทำมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยนะครับ ก็ยังใช้ถ่านอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ายุคสมัยเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องพัฒนาไปตามนะครับกาลเวลา เราก็สามารถเผาได้ทุกไม้ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่เลดนะครับ ได้หมดนะครับ ไม้ยางพาราไม้ ลงเลื่อยนะครับ ที่เป็นเศษไม้เปลือกไม้นะครับ เราก็มาสามารถที่จะมาอบให้เป็นถ่านได้นะครับ แม้กระทั่งเศษฟางนะครับ เราก็สามารถทำให้เป็นถ่านได้นะครับถ่านที่ออกมานะครับ คุณสมบัติก็จะเป็นถ่านไบโอชานะครับ ก็ไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับ แล้วก็คุณภาพถ่านก็จะดีกว่าเตาดินนะครับ ให้อุณหภูมิที่สูงกว่า แล้วก็ติดไฟได้นานกว่า ที่ของเตาตัวนี้นะครับ ก็จะ ควันน้อยนะครับ จากควัน 100%ก็เหลืออยู่ประมาณ 5 ไม่เกิน 10%นะครับ ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน ไม่สร้างมลภาวะนะครับ ไม่เกิด PM 2.5 ที่มากเกินไปนะครับ แล้วก็สามารถอยู่ในชุมชนได้นะครับ เราซื้อไปแล้วเราไปใช้งานอยู่ในชุมชนนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าทางช่างโต้งนะครับ ก็ไปส่งทุกที่ทุกตำแหน่งนะครับ จุดเสี่ยงนะครับ อย่างเกาะสมุยภูเก็ตนะครับ เราก็จะส่งมาเรียบร้อยนะครับ ก็ ทางสาธารณสุขท้องถิ่นนะครับ ก็ลงมาตรวจสอบลงมาดูนะครับ ก็ ให้ยืนยันว่าอ๋อสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งปีนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับอาชีพเผาถ่านนะครับ ก็ฝากนะครับให้พิจารณานะครับว่า อันนี้มันคุ้มค่านะครับ คุ้มทุนนะครับ เตานี้นะครับถ้าเราซื้อไปนะครับ 3 เดือนก็คืนทุนนะครับ เพราะกำลังผลิตเราอยู่ที่ 10ถึง14 กระสอบ อย่างน้อยๆก็คือ 10 กระสอบ ถ้าเราขายราคา 10 กระสอบละ 150 ถูกๆเลยนะครับ 10 กระสอบก็วันละ 1,500 เดือนหนึ่งก็สามารถได้ 45,000นะครับ อันนี้ยังไม่หักลบต้นทุนนะครับ เราก็ไปบวกลบเอานะครับ ก็ ถามว่าคุ้มไหมก็ลูกค้าสั่งเพิ่มเยอะมากนะครับ อย่างมีคุณครูที่ลาออกจากเกษียณแล้ว มาเผาถ่านขายก็สั่งไปทีละเตา2เตา3เตาตอนนี้4เตานะครับ สั่งไปเรื่อยๆนะครับผม